มีกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงนี้ให้รีบทำสิ่งนี้ด่วนนะครับ ดวงชะตาชีวิตจะพุ่งทะยานนะครับ ก็ใครนะครับที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ ดวงชะตาเนี่ยในช่วงนี้นะครับ ผมขอแนะนำเลยนะ เพื่อนๆรีบไปแก้บนนะครับ สำหรับคนที่บนแล้วสำเร็จเท่านั้นนะ ถ้าบนแล้วไม่สำเร็จก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าใครที่บนแล้วสำเร็จให้รีบไปแก้บนนะครับ พยายามอย่าปล่อยล่าช้านะครับ อย่าปล่อยนานจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าคุณปล่อยนานเกินไปเนี่ย บางครั้งการขอในครั้งหน้าและครั้งถัดๆไปเนี่ย โอกาสที่จะได้เนี่ยก็อาจจะได้นะ แต่ว่าก็ล่าช้านะครับ เมื่อเราได้แล้ว เราก็ต้องรีบไปแก้นะครับ เพื่อที่เราบนครั้งหน้าหรือบนครั้งถัดๆไปนะครับ เราจะได้เร็วนะครับ ได้ดีนะ ดังนั้นเนี่ยใครบนแล้วก็แนะนำว่าถ้าได้ผลสำเร็จรีบไปแก้ซะโดยด่วนเลย ก็บางคนเนี่ยอาจจะบอกยังไม่ว่างอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องพยายามนิดนึงนะ พยายามจัดหาเวลามาให้ได้นะครับ พยายามเหมือนที่ตอนเราไปขออะ ให้เรานึกว่าวันที่เราไปขออะเราเดือดร้อนแค่ไหน เราอยากได้สิ่งที่เราบนแค่ไหน พอมาวันนี้เราจะมาอ้างเนี่ย บางทีแบบพูดตรงๆนะ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางองค์เนี่ย ถ้าดุๆหน่อยเนี่ยท่านไม่ยอมนะครับ ดังนั้นเนี่ยรีบไปแก้ดีกับตัวคุณเอง ก็อันนี้ผมมาแนะนำเพียงสิ่งดีๆได้เท่านั้นนะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ศรัทธาก็แล้วกันนะ แต่การที่เรารักษาสัญญากับคนอื่นเนี่ยและทำตามอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็จะส่งผลว่าในอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าเรายังกลับมาเกิดอีกนะ เราก็จะได้แบบเร็วๆเช่นเดียวกันนะครับ ใจเขาใจเรานะครับ ทุกสิ่งมีจิตใจมีจิตวิญญาณนะครับ ก็ได้แล้วก็รีบไปแก้ซะ จะได้จบนะครับ บางทีคุณขอท่านครั้งหน้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องบนก็ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ก็หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณก็ทักมาได้เลยนะครับ